สวัสดีค่ะ มาเอารองเท้าก็เลยได้วิวสวยๆนะคะ ที่นี่ Luleå สวีเดนค่ะ ท้องฟ้าสีชมพูนะคะ ท้องฟ้าสีชมพูสวยๆนะคะ มาฝากที่นี่ Luleå สวีเดน ตรงนู้นนะคะ ที่รองเท้าจม รองเท้าจมอยู่ตรงโน้นนะคะ ยืนโชว์ความสวยงามของ Simsunden นะคะ ที่นี่เขาเรียก Simsunden Luleå สวีเดนค่ะ จะปีใหม่แล้ว ท้องฟ้าก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอเวลา 4-5 นาทีนะคะ เป็นกำลังใจเนาะ วันธรรมดาก็ไปเรียนนะคะ รองเท้าที่เอามาก็นู่นวางอยู่นู่นนะคะ <laughs> ทางมานะคะ วันนี้ก็-9 องศาค่ะ หิมะก็เยอะมากนะคะ ก็ประมาณสักเมตร 2 เมตรได้แล้วนะคะ ความสูงของหิมะเนาะ นี่นะคะ ก็จมพลั่วเลยนะคะ จมพลั่วที่เอามา เกือบ 2 เมตรนะคะ วาสิเนาะ วาหนึ่งนั่นแหละค่ะ วาหนึ่งเนาะ ความหมายที่รองเท้าจมลงไปนะคะ ถึงไหมอะ ก็วาหนึ่งไหม เกือบวานั่นนะคะ <laughs> ฝากตรงนี้นะคะ โอ้ นกก็ไม่เป็นใจเลยนะคะ ชมภาพสวยๆ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 โมงแล้วนะคะ บ่าย 2 โมงกับอีก 6 นาทีค่ะ เวลาสวีเดน ธรรมชาติ นก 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 นี่นะคะ ความสวยงามเนาะ ที่ที่ Luleå สวีเดนนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ท้องฟ้าสวยๆ เดี๋ยวจะซูมเข้ามาได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ ถ้าถ่ายไม่ให้เห็นสรัญญาได้อยู่นะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม